บ่ต้องทายตาเฮาดอกยามกันเว้าไปนำกันนี่ล่ะ
ครับ กราบสวัสดีครับ FC ช่อง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ เช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่9ตุลาคม 2565 นะครับได้มาติดตาม ประตูน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับ จุดนี่แหละครับจุดที่เปราะบางจุดหนึ่งนะครับที่ ผมได้นำเรียน ทางผ่านทางช่อง YouTube ดูนะครับ
เขื่อน ตำบลย่างท่าแจ้งตำบล หนองบัว
อยู่ข้างล่างเนาะ
ลอยแหลม
รอแหลมเนาะนี่คือเพื่อนพ้นนะครับนี่ เอ้าคือว่า เขาพ้นไหนออกอยู่เพื่อนพ้นออกมาแล้วติครับ ลุงพ้น
ลุงพ้นปลอม
ลุงพ้นปลอมนะครับนี่เนาะนี่เพิ่นว่าจุดห้ามเข้าพะนะขออนุญาต ได้อยู่ด้วยเนาะ ปะเอ้าเนี่ยล่องยางเข้าไปเบิ่งประตูน้ำนะครับหลายคน ถามผอ.เผิ่งว่า ห้วย สถานการณ์เป็นจังไดนะครับคือว่าน้ำล้นไปทางประตูน้ำแล้วครับผมก็เลยมาตามเบิ่งครับ ขอเท็จจริงนะครับพี่น้องที่เคารพครับนี่คือสะพาน ข้าม ของประตูน้ำไปยังเขตของจากบ้านสำโรงไปบ้าน หนองผือนะครับ
ย่างท่าแจ้ง
ครับสะพานนี้สิไปทางขอนแก่นนะครับอีเด้อเบิ่งเปี่ยมน้ำแล้วนะครับ อายุประตูน้ำ ขอนแก่นโกสุมนะครับไปเพื่อนไป นี่มองนี้นะครับได้เสริมขั้นคู่ ครับด้านล่างนะครับอย่างให้เบิ่งเห็นด้านล่างครับดูด้านล่างครับ ครับด้านล่างนี่ระดับน้ำมีความแตกต่างกันมาก ครับเอาหันมาทางพี่บ้านนี่
ระดับน้ำข้างบน
ห่างกันประมาณจังเมตรครับท่านจะไหนนี่เบิ่งดู
ประมาณวัง
5 เมตรได้บ่
ประมาณ5 เมตร
5 เมตรเนาะ5 ถึง 6 เมตรนะครับ
5-6 เมตร
นี่คือ
ความระดับแตกต่างระหว่าง
ประตูน้ำเปิดปิดนะครับของ
คู่ขั้นกันน้ำที่หรือพื้นที่เก่า
พื้นที่เก่าครับครับเพิ่นก็เลยเสริมด้วย กระสอบทรายนะครับเรียงด้านหน้านะครับ ตอกด้วย เสาเข็มนะครับไม้ยูคานะครับพังๆก่อนเนาะ ตราบใดที่ทั้ง ผู้ที่รับผิดชอบยังบ่ทันเห็นยังหนาแน่นเพิ่นก็เลยมาเสริมครับซอยกัน ครับนี่ชาวบ้านนะครับหลายตำบลเนาะมามื้อนั้นเนาะ หลายตำบลนะครับเอาเบิ่งครับ
แต่ว่าสถานการณ์ก็ว่าถ้าเรื่องจังหวัดดีขึ้นครับ
ครับครับ
แต่เฮ็ดเชิงจะฟังไป
ครับเมื่อคืนคือว่าบ้านหนองผือได้ยินว่าประกาศให้ยกของ
ขึ้น <laughs>
บ่ได้นอน
ขนของ
ขนของขึ้นจากที่สูงแล้วน้ำสิมาจากไสครับท่านลุงพล
มาจากเขื่อนแล้วก็มาปะทะกันครับ
เขื่อนอุบลรัตน์ครับน้ำชัยภูมิเนาะแม่น้ำซี่กับแม่น้ำพองจดกันอยู่ ของเขื่อนคุยเชือกนี่เนาะ
นะเขื่อนคุยเสียกเขื่อนยาง
เขื่อนคุยเชือกของเฮานะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆนี่นะครับใกล้กับ
แต่ว่าน้ำม้วนนี่หรืออาจจะว่าท่านเดินทางมาหอดก็เป็นไปได้
หม่องเฮาถ่ายทำ แต่ว่าเฮาต้องเตรียมตัวไว้
เราต้องเตรียมตัวไว้
ครับเตรียมตัวรับไว้
ประกาศมาภาคด้านเขื่อน
ครับนี่คือการเสริมด้วยผ้าใบนะครับ ถุงดำอัดบ่ให้มีรอยรั่วซึมลงไปยังด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับผนังตัวนี้นะครับปีที่แล้ว ก็
มันลดก่อน
ครับมันลดก่อนนะครับ
แต่ว่าปีนี้นี่ถือว่าหลายกว่าปีกาย
ปีนี้น้ำมากก็ปีที่ผ่านมานะครับ
น้ำไหลก็กันมากก็กัน
เป็นที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับ ต้องฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วครับปีต่อไปนะครับเพราะว่าหม่องนี้มันเป็นจุดเปราะบางจริงๆนะครับ
เพราะว่าขันตัวนี้พังนั่นถือว่าพื้นที่ ของตำบลสามตำบล
เมืองมหาสารคาม
พื้นที่สามตำบล
<laughs> สามตำบลเนาะท่านเนาะ
ตำบลนาท่อง ตำบลย่างคาแก้งตำบลหนองบัวให้ถือว่า
จม
จมไปหมด
ไปหมดครับม้วนน้ำนะครับ
ถ้าตัวนี้ขาด
ครับนี่ครับเอา
ถือว่าหล่อแหลมที่สุด
หล่อแหลมนะครับ
นี่
เบิ้งครับวันนี้บ้านน้ำนะครับปิมเลยนะครับเนี่ยน้ำที่สูบออกจากแจ้งยาหล่นนะครับเด้อนี่เด้อไป เอาเดินไปอีกจักน้อยหนึ่งนะครับเพื่อเบิ้งสถานการณ์ ประตูน้ำนะครับนี่คือประตูน้ำนะครับชัดๆนะครับพี่น้อง
น้ำสถานีสูบน้ำออก
สามนี่สูบน้ำออกนะครับ นี่ครับประตูน้ำครับปลาที่ครับปลาที่ครับเดินปลาที่
หมดคนมาช็อกเกอร์
โอ้ปลาช็อกเกอร์ที่ เจ้าของไปใส่เนาะมาเฮาอย่างอันเนี้ย ลุงพล เบิ่งในบ้านนี่จังได อันคว้างหมาด้วยคว้างโซ่ใส่แอวอันนี้ไหม แต่นี่ตัวไหน แปลกๆครับเอาแล้วเบิ่งการสูบน้ำออกนะครับ
นี่ การสูบน้ำระดับแตกต่างกัน
ครับ การสูบน้ำออกจาก
สูบน้ำโดยเครื่องไฟฟ้า
แก้งยาล้นนะครับนี่เด้อ
สูบน้ำด้วยเครื่อง
เอาขออนุญาต ครับ
สูบน้ำด้วยเครื่องไฟฟ้า
นี่สูบด้วยเครื่องไฟฟ้านะครับสูบมาลองนี่นะครับ
คือว่ามันพอเห็นหมองมันน้ำพุ่งออกดอกน้ำเชี่ยมันมา
ไหลเข้ามาสู่น้ำซี่
ท่วม
น้ำท่วมยังสูบได้อยู่นะครับ
ยังสูบไปอัดออกมาเลยคือ
ครับหลายคนให้ข้อมูลว่าน้ำล้นไปยังฝั่ง ขาข้ามคุณนะครับข้างแก้งยาล้นบ่แมนนะครับผมมาเบิ่งแล้วไม่ใช่ นี่คือ
นี่ระหว่างข้างในกับข้างนอก
ประตู
ทางแค่ทางนั้นไปดู
นะครับ ประตูน้ำห้วยน้ำเข้มนะครับเบิ้งครับ ใหญ่มากนะครับท่านเพื่อนผ้า
ครับผม
นี่เจ้าของนะครับผู้ดูแลอยู่นี่นะครับอย่าให้น้ำไหลกลับด้วยครับท่านผ้าเด้อ
ครับ
ก็จะเป็นว่า
สู้เต็มที่สู้เต็มที่
สู้เต็มที่นะครับพอผ้าผู้ฝ่อประตูน้ำนะครับเป็นเพื่อนผู้พอเพิงนี่ละ พอเพิงก็เลยมาขออนุญาตเข้ามานะครับ ครับบ่ให้ทำให้ความเสียหายหรอกครับการนำเสนอข้อเท็จจริงให้กับ พี่น้องทาง
ครับเพิ่ง
FC นะครับนี่คือการสูบน้ำนะครับ
การสูบน้ำเพราะว่าน้ำมันมาเต่งเลยเวลาน้ำพุ่งเลยไ่เห็นน้ำของ
ครับ ครับบ่เห็นเนาะ
ข้างนอกมันไหล
ครับมาทางพี่ครับนี่คือ
ว่าความแตกต่าง
น้ำความแตกต่างของน้ำที่อยู่จังยาหล่นนะครับเด้อหน้าประตูครับเอาเขาจะพาเดินไปยังประตูนะครับด้านหน้าครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
นี่คือน้ำด้านน้ำชี
นี่คือด้าน
นี่ด้านน้ำชี
ครับ
ข้างนอก
ครับอันที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือที่วัดระดับน้ำซีนะครับนี่เด้อนี่อยู่ใกล้ๆนี่
ด้านนอก
ครับนี่คือสะพานที่เฮายางมาที่ผมได้นำเรียนว่าน้ำมันปิมสะพานขามนะครับ ยังบ่ทันลวดสะพานครับ
พามาเบิ่งระดับน้ำข้างใน
ครับมาเบิง นี่ศาลเจ้านะครับ ซอยปกปักรักษาลูกหลานเด้อย่าปู่ย่าย่าเอ้ยนะครับ น้ำก็อย่าให้ได้น้ำท่วมอย่าให้ขาดเข้าไปนะครับ
อย่าให้ได้ ล้นเข้าไปเพราะ
ครับให้ดูแลลูกหลานให้ได้อยู่ได้อยากนะครับ เอา
มาด้านนี้
มาเบิ่งด้านหน้าครับ
ว่าความแตกต่าง
สูงใหญ่มากนะครับ ประตูน้ำครับว่ามันธรรมดาครับ ปวดครับเบิ่งดูครับพี่น้องครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆความแตกต่างครับ
วางความแตกต่าง
นี่ก็ที่มี นี่ครับใหญ่เบิ้งประตูน้ำนะครับ
โอ้ด้านในรู้สึกว่าจัก5-6 เมตรคือเขานี่ละ
5-6 เมตรนะครับน้ำกำลัง นี่ครับน้ำสูบออกน้ำพุ่งเข้าทั้งน้ำซี่นะครับ
น้ำมันรั่วเขา
ครับมันรั่วนะครับ
นี่คือเราว่างแตกต่างด้านใน
ครับนี่คือด้านในของ
ของห้วยน้ำเค็ม
ประตูน้ำของห้วยน้ำเค็มนะครับเด้อยังลดระดับกันค่อนข้างที่เยอะนะครับ นี่เห็นนะครับ นี่ประตูน้ำนะครับ เป็นไหนเนาะยิงทางไหนเนาะมันนี่ <laughs> ยิงด้านหน้านะครับเทียนขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อแม่นปลานะครับนี่ว่าผิดกฎหมายดอกครับนี่ <laughs> สมือไหนวะล่ะสมือไหนวะ มือวานไหนวะวานนี่ อ๋อเพิ่งมานะครับมันๆนะครับมือแม่นปลานะครับ ที่ยิงปลานี่บ่ผิดกฎหมายครับนี่ใส่ได้เลยนะครับ บ่แม่น
ด้วยสถานีสูบน้ำ
วัตถุเทียมปืนนะครับ
นี่ด้วยสถานีสูบน้ำ
นี่คือ โรงไฟฟ้าของหม่องสูบน้ำนะครับ เครื่องจะเดินเครื่องด้วยเครื่อง
ไฟฟ้า
สูบน้ำที่1 2 3 4 5 ตัวนะครับนี่
หาตัว
ตัวใหญ่มากนะครับ นี่เห็นชัดเลยนะครับ อ้าวเพื่อนพลเอายืนตรงนี้ อ้าวนี่คือ ด้านหลังของ โรง ประตูสูบน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับ นี่เพื่อนพล
ตัวปิดเปิด ตัวนี้คือตัวปิดเปิดเวลาน้ำ
จะรอดไหมครับ ปีนี้จะรอดไหมครับเพื่อนบน
50 50
ไว้50 50มันก็เครื่องต่อเครื่องตัวนี่
งาน
ต้องรอดนะครับ
50 50อยู่แล้วเพราะว่ามันน้ำ
พี่น้องต้องรอดนะครับ
มันบ่ทันได้อยู่ตัว
น้ำบ่ทันอยู่ตัวครับ
น้ำคันถึงร้านอยู่ตัวแล้วก็สิ ประมาณ 70-80%
ลุงพล บ่แม่นว่าลุงพลมันกกอกเลยนี่ลุงพลบ้านไหนครับนี่
สองผือ
บ้านหนองผือนะครับ <laughs> เพิ่นนะ เพิ่นใบ้มาแล้วว่า 50 50 แต่ว่า ผอ.เผิ่งว่าต้องรอดนะครับ ต้องรอดนะครับ พี่น้องครับ ต้องรอด น้ำบ่ทันได้อยู่ครับ ขออนุญาตมาถ่ายอยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อจะปิดคลิป ปิดคลิปนี้นะครับ ของเสาร์วันที่ 9 ตุลาคม 2565 นะครับ นี่จะขออนุญาตถ่ายทางศาลนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ นี่อยากจะเอา
รักษา
ปกปักรักษานะครับ ผู้ข้าขออนุญาตถ่ายทำนะครับ เด้อปู่ย่าเอ้ย นี่คือศาลที่อยู่หน้าประตูน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับ จะขอปิดคลิปนี้นะครับ ขอให้ผู้ข้าจงโชคดี และพี่น้องชาวที่ประสบอุทกภัยจงโชคดีทุกคนนะครับ เด้อลุงพลเด้อ
ว่าสามตำบล
ขอกราบสวัสดีครับ โชคดีนะครับผม สวัสดีครับ